อีก 2 วันฝนเริ่มมา พุ่งเข้าไทยฝนถล่ม ระวังข้าวล้มลมแรง ฝนปนเย็นฟ้าแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค รวมถึงในด้านของเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้พื้นที่ไหนที่เริ่มได้รับฝนในการทำเกษตรกรรมแล้ว หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนกันเลยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ จากการคาดการณ์ในด้านของทิศทางลมในช่วงนี้ ทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนและฝั่งตะวันออก เริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือมรสุมประจำฤดูหนาวกันแล้วนะครับ แต่เนื่องจากในช่วงนี้ในด้านของร่องมรสุมยังคงพัดเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ร่องมรสุมนะครับ ยังคงปกคลุมอยู่ ฝนยังไม่หมดซะทีเดียว แต่มวลเย็นก็จ่อเข้ามาแล้วนะครับ ในด้านของฝนก็จะตก ในด้านของมวลเย็นก็จะมี ดังนั้น พื้นที่ฝนส่วนใหญ่ก็จะมีได้บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่าง เนื่องจากในขณะนี้ ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน แผ่ลุกไล่ความชื้นให้ลงต่ำนะครับ ให้ลงล่าง ส่วนมวลเย็นนะครับ อากาศแห้ง ปกคลุมภาคอีสาน ภาคเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ดันร่องมรสุมให้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ดังนั้นยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่ทางภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้และอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่นะครับ ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมน้ำหลากในช่วงนี้นะครับ เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ซึ่งฝนในวันนี้มากสุด จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันออก 70% ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก 60% ภาคเหนือ 40% และภาคอีสาน 30% จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ โดยฝนตกหนักในวันนี้ 13 ตุลาคม 2566 กรมอุตุแจ้งเตือน บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ในวันนี้ 13 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกา จนถึง 14 ตุลาคม 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ส่วนนะครับในด้านของการพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน โดยจะเริ่มจากเวลาประมาณ 12 นาฬิกา กลุ่มฝนจะมีเข้ามาบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับในวันนี้ต้องเฝ้าระวัง บริเวณบ้านดอนดู่ 10.1 มิลลิเมตรฝนตกหนัก ศรีสงคราม 5.4 บ้านนาดี 6.4 สกลนคร 5.4 บ้านปลาปากน้อย 3.5 กุชินาราย 1.9 พิบูลมังสาหาร 4.9 อุบลราชธานี 3 สำโรง 1.7 เดชอุดม 3 สะเมิง 7.3 แม่วาง 2.9 บ้านวังใหม่ 4.7 ปางห้วยไร่ 6.1 วังเหนือ 2.8 แม่ใจ 4 พะเยา 3.4 และบ้านโป่งนก 0.8 14 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปัว 1.9 พะเยา 5 เชียงคำ 1.7 พาน 6.2 ชัยปราการ 5.5 เชียงดาว 2.1 เชียงใหม่ 2.5 แม่แจ่ม 3 แม่เสรียง 7.4 อมก๋อย 3.6 ท่าสองยาง 1.2 และแม่สอด 3 16 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ บ่อเกลือ 2.8 ปัว 1.3 บ้านผาหลาก 3.8 เชียงคำ 2.6 บ้านสบขุ่น 5 งา 4.3 ร้องกวาง 1.2 บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัย 1.8 สวรรคโลก 4.4 บ้านใหม่ 6.2 พิจิตร 4.3 ตะพานหิน 4 หนองบัว 5.2 ไผ่สาลี 2.3 ต่อไปนี่จะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 13-14 ตุลาคม 2566 ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนร้อยละ 30 ส่วนมากเน้นมุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบ้านของแอดมินเองนะครับที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ ศรีสะเกษ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ตกเข้ามาบ่อยหน่อยนะครับ ประมาณ 2-3 รอบ และมีตกหนักตกแรงด้วยนะครับในช่วงเย็น ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปมินจะพามาติดตาม เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างนะครับ จะเริ่มจากในวันนี้ 13 ตุลาคม 2566 กลุ่มหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง และคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกตามลำดับนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ หลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงอีกหลังจากที่มีฝนตกฟ้าคะนองขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ